Infantry ทหารราบทหารราบคือเอาซีนใส่น้ำหอนใส่คนๆหรือซิมเบิงทุยน้ำมันลาบเฮ้ยกูเล่นอะไรของกูเนี่ย ทหารราบในยุคนโปเลียนคือหัวใจสำคัญของกองทัพมีบทบาทสำคัญในการรบแบบประจันหน้า ใช้ปืนศิลาและดาบปลายปืน เป็นอาวุธพร้อมการจัดระเบียบเป็นกองร้อยการเดินทัพจะเดินเป็นแถวเพื่อเพิ่มอำนาจในการยิง และรักษาระเบียบ การยิงเป็นแถวเป็นการยิงพร้อมกัน สร้างความเสียหายสูงสุดแก่ศัตรู เมื่อกระสุนหมดก็ใส่กันด้วยดาบปลายปืน แต่คลาสนี้มันชื่อว่า Ranker ครับ แต่ผมชอบเรียกทหารราบมากกว่าเข้าใจง่าย Ranker คืออะไรวะ ไม่รู้จัก ทหารราบในเกม Guts and Blackpowder เป็นคลาสที่มีความสามารถหลากหลาย และอาวุธที่มากมาย ทั้งปืนไรเฟิลทั้งขวานและอะไรอีกเยอะแยะที่สามารถพกติดตัวได้ ทหารราบสามารถต่อสู้ได้ทั้งระยะประชิดและระยะใกล้ ก็อย่างที่บอกไปว่าทหารราบเก่งรอบด้าน ก็หมายความว่าพวกเขาไม่มีอะไรเด่นเลย ไม่เด่นเหมือนกับ officer ที่สามารถเพิ่มการชาร์จได้ ไม่เด่นเหมือนกับนักดนตรีที่เล่นดนตรีเพื่อเพิ่ม buff เป็นคลาสครึ่งๆกลางๆครับ เป็นคลาสที่ผู้เล่นใหม่ควรจะเริ่มต้นเพื่อศึกษาวิธีการเล่น แต่ผมไม่แนะนำให้ทุกคนทั้งหมดใน map เล่นคลาสนี้คลาสเดียวนะครับ ไม่งั้นมันจะเละไปเป็นท่าครับ ในบรรดาคลาสทั้งหมด ผมเล่นคลาสนี้น้อยที่สุดครับ เพราะผมชอบเล่น Seaman ครับ มันทั้งใหญ่ทั้งยาวนั่นแหละ ผมชอบมากเลย ยิงแรงมาก อันนี้ทหารราบจะเป็นคลาสสุดท้ายที่ผมจะมารีวิวอาวุธแล้วนะครับ อ้อขอเตือนไว้ก่อน อาวุธชิ้นหนึ่งที่ผมจะไม่สามารถเอามารีวิวได้ นั่นก็คือ Air Rifle เนื่องจากราคามันแพงมาก ผมก็ไม่มีเวลาที่จะไปฟาร์ม ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เดี๋ยวถ้าผม เก็บตังค์ซื้อ air gun ได้สำเร็จจะมารีวิวให้ฟัง ปืนคาบศิลาและดาบปลายปืน พบเห็นตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 จนถึงศตวรรษที่ 19 จุดเด่นของอาวุธนี้คือลำกล้องที่ยาว และน้ำหนักเยอะ มีลำกล้องที่เรียบทำให้การบรรจุกระสุนค่อนข้างจะเร็ว แต่ความแม่นยำอยู่ในระดับต่ำ musket ส่วนใหญ่จะเป็นอาวุธประจำตัวของทหารราบ พวกเขาจะเลียงแถวเดินหน้ามุ่งหน้าไปหาศัตรูเพื่อให้ศัตรูอยู่ในระยะยิง ปืนคาบศิลาในเกม Guts and Blackpowder เป็นปืนที่อเนกประสงค์อย่างมาก โจมตีระยะไกลก็ได้ หรือระยะประชิดก็ได้ มันยิงกระสุนได้ทีละนัดสร้างความเสียหายถึง 120 หน่วย โจมตีเป้าหมายสูงสุดถึง 11 เป้าหมาย และมีความแม่นยำสูง ใช้เวลาในการบรรจุกระสุนถึง 9 วิ การยิงและการบรรจุกระสุน ผู้ใช้จะติด delay เล็กน้อย เนื่องจากว่าอาวุธมันค่อนข้างจะหนัก และปืนนี้สามารถเปลี่ยนโหมดเป็นดาบปลายปืนได้ และบอกได้เลยว่าไอ้ดาบปลายปืนมันโคตรแรงอย่างมาก ผมลองเอาไปจิ้มซอมบี้แล้วทีเดียวเนาะ ปืนคาบศิลาเป็นอาวุธที่สามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้ เนื่องจากมันสามารถปรับเป็นปืน หรือปรับเป็นอาวุธระยะประชิดก็ได้ครับ แต่ถ้าคุณเอาไปยิงทหารม้าที่มีเกราะหนาก็ กระสุนมันจะเด้งออกนะครับ ไม่แรงถึงขั้นเจาะเกราะได้ เมื่อ Officer ใช้ skill charge จะเปลี่ยนเป็นโหมดดาบปลายปืนและวิ่งเข้าชาร์จโดยทันทีนะครับ musket เป็นอาวุธเริ่มต้นของทหารราบนะครับ เป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะดีมาก แต่เสียอย่างเดียวคือการใช้อาวุธนี้มันจะต้องติด delay ครับ คุณจะสังเกตเห็นเองเวลาคุณใช้ แต่ถ้าใครใช้มันเป็นและใช้มันจนโหดแล้วก็คุณจะรักปืนนี้แน่นอน และผมก็เป็นหนึ่งในนั้น มันเป็นอาวุธเริ่มต้นที่ผม ได้เล่นเป็นอาวุธชิ้นแรกเลย และผมชอบมันมาก ถ้าใครอยากจะเสริมข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเสริมได้ในใต้คอมเมนต์นะครับ ไรเฟิลอาวุธที่ทรงพลังแต่ช้า มีความแม่นยำสูงสร้างความเสียหายถึง 195 และสามารถยิงเป้าหมายได้สูงสุด 15 เป้าหมายพร้อมกัน เรื่องการบรรจุกระสุนขึ้นกับวิธีการ ถ้าหากคุณเดินไปบรรจุกระสุนไปจะทำให้การบรรจุกระสุนช้าลง แต่ถ้าคุณอยู่นิ่งๆ แล้วทำการบรรจุกระสุน จะทำให้การบรรจุกระสุนเร็วขึ้น 25%
Écartez-vous, je construis une barricade.
ปืนไรเฟิลเป็นอาวุธที่มีความแม่นยำและทรงพลังครับ แต่ไม่มีดาบปลายปืนเหมือนกับปืนศิลาทั่วไป ซึ่งมันจะเหมาะสำหรับการโจมตีระยะไกลเท่านั้น ลากหัวคมผู้บัญชาการนั่นเอง แต่การเล็งและการบรรจุกระสุนจะด้อยกว่าปืนอื่นๆนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ผู้เล่นตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตราย แนะนำให้ใช้ปืนไรเฟิลในสถานที่ที่ปลอดภัย อยู่ห่างจากซอมบี้เพื่อไม่ให้มันเกาะเรา และรุมกินเราอย่างกับโต๊ะจีน ส่วนเรื่องการบรรจุกระสุนนั้นถ้าหากยืนอยู่นิ่งๆ ก็จะบรรจุกระสุนเร็วขึ้น บวกกับได้รับ buff จากขุยนี่ จะยิ่งทำให้การบรรจุกระสุนเร็วขึ้นกว่าเดิมอีก ปืนไรเฟิลถือว่ามีประโยชน์อย่างมากในการต่อต้านซอมบี้ประเภท Sapper หรือว่าทหารม้าด้วยการยิงเข้าไปที่หัวมัน ถือว่าเป็นการกำจัดศัตรูอย่างรวดเร็ว ขอให้คุณยิงอยู่แม่นๆ แล้วก็อยู่พื้นที่ที่ปลอดภัย ง่ายๆ คือคุณเป็น sniper ในยุคนโปเลียนนั่นเอง carbine เป็นอาวุธที่ถูกดัดแปลงเพื่อมาใช้สำหรับทหารม้า มันจะแตกต่างจากปืน musket ทั่วไป ซึ่งมีลำกล้องที่ยาวและหนักเกินไปสำหรับการใช้งานบนหลังม้า มันถูกออกแบบมามีลำกล้องที่สั้น และน้ำหนักเบากว่าปืน musket ทั่วไป มันเป็นที่นิยมมากสำหรับทหารม้าในช่วงศตวรรษที่ 17 เนื่องจากมันสามารถยิงได้ด้วยมือเดียว ปืน carbine มีจุดเด่นอยู่ที่ความเร็วในการบรรจุกระสุน และการคล่องตัวในการใช้งาน เป็นปืนที่สามารถสร้างความเสียหายถึง 95 หน่วย และยิงทะลุเป้าหมายสูงสุดถึง 6 หน่วยต่อกระสุน มีความแม่นยำสูง และใช้เวลาการบรรจุ 7.7 วิ เมื่อเราทำการบรรจุกระสุนใหม่ จะไม่มีผลต่อการเคลื่อนไหวของเรา ตัวเราจะไม่เคลื่อนไหวช้าลง หรือติด delay ใดๆ คุณสามารถยิงไปวิ่งไปก็ได้นะครับ ถ้ากดปุ่ม X จะทำให้ผู้ใช้งานเหวี่ยงด้ามปืนไปข้างหน้า เป้าหมายสูงสุดที่สามารถทำได้คือ3เป้าหมายในการผลักให้ซอมบี้ออกไปนั่นเอง และหลังจากนั้นพวกมันจะติด stun ที่เหลือเราจะเป็นคนตัดสินใจเองด้วยการเอาขวานประจามไหมหรือว่า reload กระสุนต่อ แล้วแต่ อันนี้สามารถช่วยให้ผมรอดตายจากพวก runner ได้นะครับ เวลาที่ผมยิงไปแล้ว แต่ไม่โดนพวก runner มันวิ่งเข้ามาหาผม ผมใช้ด้ามปืนฟาดหน้ามันทำให้มัน stun แล้วบรรจุกระสุนต่อแล้วก็เหนี่ยวไกนี่คือถือว่าช่วยชีวิตผมได้มากนะครับ เวลาผมอยู่คนเดียวนะ การที่เอาปืน carbine ไปยิงหัวจากระยะไกลก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่มันไม่น่าเชื่อถือหรือว่าอาจจะโดนอาจจะไม่โดนก็ได้นะครับเนื่องจากว่าความแม่นยำปืนนี้มันต่ำมากปืนนี้ควรเอาไว้จัดการกับเป้าหมายสำคัญอย่างพวก runner หรือ bomber นะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างจะมีปัญหากับทหารอย่างเรามากเลยแหละพวกนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ควรอยู่กับทีมที่เล่นคุยเราจะได้ buff จากคุยช่วยให้บรรจุกระสุนได้เร็วขึ้นนะครับถ้าคุณมีเพื่อนเล่นด้วยก็น่าจะดีนะครับบอกให้มันเล่นคุยให้เราเราจะได้บรรจุกระสุนได้เร็วขึ้นการใช้ด้ามปืนฟาดหน้าคุณอย่าใช้พร่ำเพรื่อนะครับคุณต้องดูจังหวะดีๆนะครับอย่างเช่นพวกมันเดินเข้ามาหาเราใกล้ตัวเราเกินไปก็ใช้ด้ามปืนเลยไม่ใช่คุณวิ่งไปหามันแล้วก็ใช้ด้ามปืนครับไม่ได้ครับเพราะว่าการใช้ด้ามปืนไม่สามารถกดสแปมได้นะครับมันต้องมีติด delay ด้วยนะครับ ดังนั้นข้อนี้ต้องระวังนะครับอย่าใช้มั่วซั่ว Horse Artillery Pistol ปืนพกปืนใหญ่ติดมาชื่อแม่โคตรประหลาดเป็นอาวุธที่มี2ลำกล้องมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีพานท้ายที่สามารถถอดออกและติดตั้งได้เป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ เพราะราคามันแพงมาก8 ปอนด์ถือว่าแพงมากๆเลยปืนนี้มันจะแตกต่างจากปืน Officer นะครับเพราะ Officer มันจะเป็นปืนพกแต่นี่คือปืนใหญ่นะครับกระบอกมันจะยาวกว่าทำให้ยิงได้ไกลกว่าและแม่นกว่านั่นเองมันเป็นปืนพกสำหรับทหารม้าแต่เป็นปืนพกที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับมีลำกล้อง2ลำกล้อง และปลายท้ายที่สามารถถอดได้สามารถสร้างความเสียหาย85หน่วยมีความแม่นยำปานกลางและสามารถฆ่าเป้าหมายได้ประมาณ5เป้าหมายความแม่นยำจะขึ้นอยู่กับลำกล้องที่คุณยิงด้านซ้ายจะมีความแม่นยำสูงแต่ด้านขวาจะมีความแม่นยำค่อนข้างต่ำกด X จะเป็นการยิง2ลำกล้องพร้อมกันหรือว่าสลับเป็นยิงลำกล้องใดลำกล้องหนึ่งก็ได้ถ้าหากคุณบรรจุกระสุนแค่ลำกล้องเดียวจะใช้เวลา8 ถึง 9 วิ แต่ถ้าหากบรรจุกระสุนพร้อมกัน2กระบอกจะใช้เวลา13วินาทีปืนนี้ลำกล้องที่ยิงไม่แม่นจะถูกยิงก่อนเสมอนะครับดังนั้นคุณต้องกะจังหวะดีๆนะครับส่วนโหมดที่ปรับให้ยิงพร้อมกัน2โหมดเก็บไว้ยิงพวกที่เป็นอันตรายหรือพวกที่ตัวหนาๆอย่างเช่นพวกทหารช่างแต่ถ้าคุณจะเอาไปยิงพวกทหารม้าแล้วก็ผมไม่แนะนำนะครับปืนนี้มันไม่มีเจาะเกาะยิงใส่เกาะม้าเนี่ยเด้งออกครับ สำหรับผมแล้วปืนนี้มันค่อนข้างจะ ปานกลางนะครับไม่ดีไม่เด่นอะไรมาก ผมเอาไปเล่นแล้วแต่รู้สึกว่ามัน ไม่ถูกโฉลกเท่าไหร่ผมไม่ค่อยถูกกับมันถ้าเทียบกับของ Officer ผมคิดว่าปืนนี้มัน ด้อยกว่าของ Officer เยอะมากแต่ใครคิดว่าอันปืนนี้มันดียังไงนะครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับอันนี้ผมไม่รู้จริงๆผมไม่ค่อยได้เล่น ผมลองเล่นครั้งหนึ่งแล้ว ไม่ชอบเลยไม่เล่นเลยไม่แตะเลย หอกเป็นอาวุธด้ามยาวชนิดพิเศษออกแบบมาเพื่อทหารม้าในยุคสมัยที่เราใช้ปืนแล้วเราจำเป็นต้องมีหอกด้วยเหรอใช่มีครับ ต่อให้ปืนมันจะยิงได้ไกลแต่ว่าการชาร์จด้วยทหารม้าที่มีจำนวนเยอะกว่าแถมเร็วกว่ามันก็เป็นกลยุทธ์ที่ได้เปรียบหอกกับม้าก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะทรงพลังและสามารถรบกวนฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยการชาร์จด้วยจำนวนที่เยอะทำให้ขบวนของพวกมันแตกกระจายหลังจากนั้นก็เก็บคิวหอกเป็นอาวุธระยะประชิดที่มีระยะโจมตีที่ไกลที่สุดในบรรดาอาวุธระยะประชิดอื่นๆขณะที่คุณถือหอกความเร็วในการเคลื่อนที่ของผู้ใช้จะลดลงรูปแบบการโจมตีของหอกจะมี2แบบคือแทงขึ้นแทงลงสร้างความเสียหายถึง500หน่วยโจมตีเป้าหมายสูงสุดคือ5เป้าหมายระยะการ cooldown ในเวลาแทงคือ 0.25 วิหากหอกสามารถสังหารเป้าหมายได้ในการโจมตีครั้งเดียวมันสามารถโจมตีเป้าหมายอื่นได้อีก2ตัวในการโจมตีอีกครั้งเดียวและถ้าคุณใช้หอกโหดคุณก็สามารถฆ่าซอมบี้ได้5ตัวในการแทงครั้งเดียว มันแล้วแต่คุณพิจารณาคุณจะใช้ปืนดีกว่าไหมหรือว่าใช้หอกเอาเรียกเอาการโจมตีของหอกขึ้นกับเซ็นเซอร์ของเมาส์นะครับคุณต้องล็อกเป้าด้วยการกด X กะระยะหัวซอมบี้ดีๆนะครับถึงมันจะเป็นอาวุธระยะประชิดแต่มันก็มีระยะโจมตีที่ไกลมากมันทำให้คุณปลอดภัยจากระยะซอมบี้ที่จะเข้ามาแน่นอนครับแต่ในทางกลับกันถ้าหากไอ้ซอมบี้มันเข้ามาหาเราใกล้เกินไปจนหอกเราไม่สามารถแทงได้และนั่นแหละคือความชิบหายแต่ว่าหอกของเราสามารถโจมตี bomber ได้นะครับถึงจะได้รับความเสียหายบ้างแต่ก็ทำให้เราไม่ตายแต่ในกรณีที่เราแทงหอกผ่านกำแพง ถ้าไปโดน bomber เราจะไม่ได้รับความเสียหายใดๆทั้งนั้น ในกรณีที่เราจำเป็นต้องหนีเราต้องเปลี่ยนเป็นอาวุธ อย่างอื่นแทนเพื่อเพิ่มความเร็วนะครับเนื่องจากว่าการถือหอกมันจะทำให้ความเร็วของเราลดลงดังนั้นข้อนี้ต้องระวังนะครับซอมบี้ที่ควรจะระวังเป็นพิเศษคือไอ้เจ้า runner มันวิ่งเร็วมากอาจจะทำให้เราแทงหอกผิดจังหวะถ้าเราแทงพลาด อาจจะโดนมันตะครุบได้นะครับอันนี้ต้องระวังการใช้หอกผมแนะนำให้ใช้กับชุดเกราะมากกว่านะครับชุดเกราะทหารม้านั่นแหละน่าจะเหมาะสุดแล้ว มันป้องกันแรงระเบิดได้ป้องกันฝูงซอมบี้ และไม่ทำให้เราตายง่ายนั่นเองทำให้เราอึดขึ้นนะชุดเกราะ ผมแนะนำ หอกถือว่าเป็นอาวุธที่ดีมากนะครับจิ้มซอมบี้ทีเดียวมันก็ตายแล้วแต่ถ้าหากเจอของหนักอย่างพวกทหารม้าแล้วก็ผมเอาไม่อยู่อะแทงไม่เข้าใครอยากเสริมอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ คนที่เป็นคนที่ใช้หอกแบบเก่งๆจริงๆนะแนะนำผมได้นะครับอันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้จริงๆผมชอบใช้ปืนมากกว่านะ ส่วนอาวุธที่เหลือจะเป็นขวานมือแล้วก็ saber อันนี้ผมจะไม่พูดถึงแล้วนะครับผมพูดเยอะแล้วอาวุธทั้งหมดของทหารราบก็หมดลงแค่นี้นะครับถ้าใครอยากเสริมอะไรก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับอันนี้จะเป็นคลาสสุดท้ายแล้วเจอกันว่าผมจะทำอะไรดี